ภายใต้การนำของร้อยตำรวจเอกพิชเยศชูเมืองหัวหน้าชุด ปราบปรามยาเสพติดสภ.ใหญ่หรือชุดตะวัน หลังจากที่สืบทราบว่า มีอาวุธปืน
มัน
พกพาอาวุธปืนอยู่เป็นประจำ
กุญแจน้องกุญแจอยู่ไหนน้องกุญแจอยู่ไหน
จึงได้เข้าทำการตรวจค้น
อย่าอยู่แถวนั้นแหละพี่ ลองดูลองดู
บอกบอกจุดบอกจุดเจ้าที่
บ้าน
เบื่อเบื่อมันหล่นอยู่ที่พื้นอะไรอ่ะพี่ลองหาดูขยาย
พักของนาย
นี่ด้วยใช่ไหมเป็นแบบนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ยมีลักษณะนี้ด้วย
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ ไม่คนละรูกันเลย
นั้นนั้นนั้นอันอันยาว
อันไหนนี่เหรอ
ยาวไม่อันยาว
อันนี้เหรอ
อ่าเนี่ย
อ๋ออ่าอันนี้มันมันคล้ายๆกันแต่ไม่ไม่ได้ทำต่อแล้วคือไม่ทำแล้วผม
เออไม่ทำแล้วทำค้างไว้
อันนี้มัน อ่ามันเสร็จแล้วไง
จากการตรวจค้น
ใน
หรือว่าอยู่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 ใต้นั้นมีใบ
ในตู้มีอะไรบ้าง
พบอาวุธปืน
อนุญาตอ่ะพี่
จำนวนสามกระบอก
ใบอนุญาตของอะไร
ของอาจารย์
กัญชาโอเค
ขนาด
ได้ดูว่ามีไหม
เก้ามมหนึ่งกระบอก จุดสามแปด
ไม่ใช่สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์เหรอ
สามแปดศูนย์ครับพี่ไม่ใช่ก็มอง
สามแปดศูนย์หนึ่งกระบอกแล้วก็ แบงก์การ กระสุนจุดสามแปดหนึ่งกระบอก และ อาวุธ
จุดสองสองใช้ไม่ได้พี่อย่าเอาเลย
ปืนยาวไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสองจำนวนหนึ่งที่เราโพสต์เฟซเพราะอะไร
เพราะว่าทนายประวีนบอกว่าไม่ผิด
คือกรณีนั้นที่เขาบอกหมายถึงว่าพอเราโพสต์ปั๊บเนี่ยตำรวจมาตรวจค้นแล้วไม่พบปืนอ่ะ
ไม่เขา
เออหรือปืนมันหรือมาพบแต่ปืนมันมีใบอนุญาตเรียบร้อยนะอยู่ที่บ้านเออเราไม่ได้พกพาอย่างเงี้ย
ก็จับไม่ได้เราไม่ผิด เออมีอนุญาตหรือว่ากรณีที่แบบปืนมีอนุญาต
อืมผมเข้าใจครับผมเข้าใจผมเข้าใจ
เออ เราไม่ผิด
แต่นี้มันไม่มีใบอนุญาต
แล้วสมมติว่าปืนเราไม่มีอนุญาตก็จริงแต่ถ้าเกิดเราโพสต์ปั๊บตำรวจมาตรวจค้นไม่พบปืนอ่ะ
ทนาย
นั่นตำรวจตำรวจทำอะไรไม่ได้จับไม่ได้
อ่าอ่าผมเข้าใจ
ทนายทนายก็พูดถูกกันแหละ
เออ ก็พูดถูกกันเลยเออ
เออว่าโพสต์ได้
ผมขอผมขอต้องทีได้ไหม
นี่เก้า
ปืน
ใช้ไม่ได้นะพี่ สองสองใช้ไม่ได้นะ
เกียร์เก้า
ใช้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็
เก้าเป็นอาวุธปืน
ไม่สามสามแปดศูนย์
ต้องยึดไปก่อนมันเป็นอาวุธปืน
อ่ายึดยึด
เป็นอาวุธปืน
สามแปดศูนย์
ได้ยึดได้แต่ว่า
ซันวะใช่ไหมเออ
แต่ว่าอย่าอย่าอย่าลงได้ไหมอ่ะเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ไม่ลงไม่ลง
สามสามวะ สามแปดศูนย์
ใช่
ไม่รู้
เอาเอาที่ใช้ได้ก็ได้นะ
เอาตำส่งให้ร้อยเวร
ไม่เอา
เราทำไปถูกเลย
สามแปดศูนย์
ไม่ที่ใช้ได้มีสามครับ
เข้าเข้าใจแต่ก็
ไม่เข้าใจแต่
เออ
มีทั้งหมด
นี่
อ่า
มันสี่
ปืนปืนนี้เป็นสี่
อ่าอ่า
กระบอก
กระบอกทั้งหมดนั้น
โอเคโอเคโอเค
ถูกไหมครับ
ครับครับครับ
เออนั่นแหละ ไม่ใช่ว่า
ที่ใช้ได้
ไม่ใช่ตำรวจยัดเยียดให้ไม่ใช่แต่มันมันเป็น
อ่าอ่า อ่าที่ใช้ได้มีมีสามกระบอกครับครับครับ
สิ่งที่พบ ถูกไหมของกลางที่พบจริงๆในบ้านเราถูกไหมครับเป็นของเราจริงๆไม่ใช่ตำรวจยัดเยียดให้ทีถูกไหมครับเออ
ครับ ครับครับ
กระบอกนี้เลยสั่งทางเฟซหมดเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้เพื่อนเอามาให้คือผมผมไม่บอกให้เพื่อนรับว่า
อ๋อคือ สองสองกระบอกนี้สั่งสั่งมาทางเฟซอันนี้เพื่อนเอามาให้
ใช่ครับ ใช่เพื่อนเอามาให้แต่ไม่เสร็จไงก็คือคือมันก็ไม่รู้เอาตั้งไว้ทำไมอ่ะ
แม็กแม็กอันนี้อันนี้ก็คือทำเอาเองเหรอ
นี่ดัดแปลงเอาเองไหม
ใช่ครับนี่ผมทำเอง
ทำเอง
คือไม่
โอเคแทน
ฝากญาติไปไง
กุญแจบ้าน
ผมบอกคุยกับน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่